Hi everyone, welcome back to my class and this episode is 22 นะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น EP ที่ 22 แล้วนะครับ กับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ กับครูพนมนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาต่อกันในเรื่องของ Around Town นะครับ เป็นเนื้อหาที่อยู่ใน Unit 4 in Smile Book นะครับ เป็นเนื้อหาที่อยู่ในบทที่ 4 นะครับ ในหนังสือ Smile Book นั่นเองนะครับใน Unit 4 นะครับ เราเรียนเรื่องอะไรบ้าง เรื่องสถานที่นะครับ เรื่อง preposition of places นะครับ หรือ of place นะครับ คือการบอกตำแหน่งของสถานที่ต่างๆนะครับ เรารู้วิธีการใช้คำแล้ว in front of ด้านหน้า behind ด้านหลัง opposite ตรงข้าม between ระหว่างนะครับ นะคำพวกนี้เราจะใช้ในการบอกสถานที่นะครับ ว่าอยู่ตำแหน่งใดนะครับอ่ะวันนี้นะครับนักเรียนเปิดมาครับ เปิด workbook นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดนักเรียนมานะครับ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดมาเลยนะครับ Unit 4 on page 34 นะครับ บทที่ 4 หน้า 34 ครับ ในแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนดูให้ดีนะ มีหนังสือเรียนกับแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะครับ หน้า 34 นะครับ ก็จะเจอแบบครูบาสเลยนะครับ Unit 4 Around Town นะ โอเค ถ้าเปิดแล้วลุยเลยครับ วันนี้นะครับ เรามาต่อกันนะครับในส่วนของแบบฝึกหัด มาดูซิครับ เขาบอกว่าอะไรบ้าง The first one นะครับ part 1 เขาบอกว่า look and match match คือการจับคู่นั่นเองนะครับเรียนเขาจับคู่นะ ก่อนจะจับคู่ไปดูว่าจะให้จับคู่อะไรนะ The first one, the first word is hospital นะครับ ไปใกล้หน่อยนึง one two three hospital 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 คือโรงพยาบาล Number two swimming pool swimming pool. Number three bank bank bank. Number four zoo zoo zoo. Number five shop shop shop. Number six supermarket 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 นะ Alright, and this is all part one On page 34 นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดเลยนะครับ part 1นะไม่มีโยทั้งหมด 6 ข้อนะครับ เขาให้เรา look and match ก็คือให้นักเรียนนะครับ ดูที่คำศัพท์แล้ว match ให้ตรงกับรูปภาพ for example นะครับ ในตัวอย่างที่ครูบาจะทำให้ดูนะครับคำแรกนะครับ ออกเสียง hospital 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 นะครับthree syllable 3พยางค์นั่นเองนะครับนะ hospital ตรงกับภาพใดครับ What's the picture? Picture A, picture B, picture C, D, E or F เลือกครับโยงมาอันเดียวพอ For example นะครับ สมมุตินะครับภาพที่ 1 hospital แปลว่าโรงพยาบาล นักเรียนโยงไปหา letter C cat อ่ะโอเค ต่อไปครับ number two swimming pool swimming pool นักเรียนโยงไปหา picture letter E นะครับ ภาพตัวอักษร E อย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนนะ โยงไปแบบนี้นะ ก็โยงให้ครบ 6 ข้อครับ แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวครูมาตรวจเองนะ นักเรียน โยงคำนะครับ ให้ตรงกับความหมายแค่นั้นเองครับ โอเคนะ Next มาดูใน part on page 35 นะครับ ง่ายนะครับ บทเรียนนี้ง่ายนะ ในใบงานนะที่ครูสั่งไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นกว่านี้นะครับ ตรงนี้ง่ายมากเลยนะ เขาบอกว่า find นะ find and circle นะครับ ให้เราหาและ circle circle คืออะไรครับนักเรียนนี่ circle คือวงกลมนะครับ และให้เราวงกลม the word นะครับ และให้เราวงกลมคำศัพท์นะครับ ดูซิคำศัพท์ที่เขาให้มามีคำว่าอะไรบ้าง The first one is bank bank. The second is supermarket supermarket ออกเสียงตามด้วยนะครับ Alright, again please. เริ่มอีกครั้งหนึ่ง Begin again. Bank bank ธนาคาร The second supermarket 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 ร้านสะดวกซื้อ shop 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 ร้านขายของ zoo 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 swimming pool swimming pool swimming pool. And the last one hospital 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 ทั้งหมด 6 คำ six words นะครับ ที่เขาให้หาอยู่ในนี้นะครับ มาดูคำแรกครับ นักเรียนเจอคำว่าอะไร สมมุตินะ For example, I find this word.
Zoo ครูบาสเจอคำว่า zoo ครูบาสก็ circle เลยปึ๊บ นี่ circle the word zoo นะครับ ทีนี้นักเรียนเจอคำว่า zoo นักเรียนก็กาบาทได้เลยอ๋อเราเจอคำว่า zoo แล้วนะครับ ต่อไปนักเรียนก็หาคำต่อไปครับ เจอคำไหนก็กาคำนั้น ทั้งหมดกี่คำครับ How many words? There are six words นะครับ ทั้งหมด 6 คำนั่นเอง Very good. Next on part 2 เขาบอก look and write the words นะครับ ก็คือให้ดูที่รูปภาพ จากนั้นให้เขียนคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ The first word, for example, hospital hospital นะ ก็คือโรงพยาบาล The second, coffee bean นะ อันนี้ก็คือ coffee shop coffee shop นะ นักเรียนดูคำศัพท์ในสมุดได้เลยนะครับ Number three, supermarket supermarket supermarket. Number four, swimming pool swimming pool swimming pool. Number five, zoo zoo zoo. Number six, bank bank bank. โอเคนะครับ ใน part 2 นี่ก็ง่ายเช่นเดียวกัน ให้นักเรียนนะครับ เติมคำให้เหมาะสมกับรูปภาพนะครับ ว่าแต่ละภาพเนี่ยคือสถานที่ใด เราเรียนมาแล้วครับ ตรงนี้ก็ง่ายมากเลย Open your notebook เปิดสมุดขึ้นมาคำศัพท์ต่างๆ ที่ครูให้ไปหามาใช้กับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เมื่อสักครู่ครูบาสเฉลยไปแล้วนะครูบาสอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนก็แค่ไปหาคำศัพท์ที่ตรงกับครูบาสอ่านมาเติม แค่นั้นเอง very easy ง่ายมากนะครับ Look at next on part 3 Look เขาบอกมองสิ Read and write จากนั้นให้อ่านนะครับ อ่านและเขียน เขียนอะไรครับ Write T or 2 นะครับ ให้เขียน T ถ้าถูกต้อง or write F if false นะครับ ก็คือหรือเขียนตัว F ถ้ามัน false ถ้ามันผิดนั่นเองนะครับ เขียน T ถ้าถูก เขียน F ถ้าผิดนะครับ โอเค หน้านี้มีกี่ข้อครับ How many? Five นะครับ five items นะครับ มีอยู่ 5 ข้อนั่นเองนะ Look at number one นะ เขาบอกว่า the supermarket เรามาดูก่อนนะครับ The supermarket ร้านสะดวกซื้อ is behind ด้านอะไรครับ ด้านหลัง is behind the swimming pool เขาบอกว่า the supermarket ร้านสะดวกซื้อเนี่ยอยู่ด้านหลังสระว่ายน้ำใช่หรือเปล่าครับ อันนี้สระว่ายน้ำ ในส่วนนี้คือ supermarket เขาบอกว่า supermarket อยู่ด้านหลังสระว่ายน้ำแต่ในภาพ เอ๊ะ supermarket มันอยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ write F ที่แปลว่า false ถูกต้อง very easy นะ เดี๋ยวครูบาช่วยอ่านนะครับ นักเรียนก็จดคำแปลก็ได้นะครับ แล้วก็ไปตอบนะครับ Look at number two. The swimming pool. The swimming pool นี่ this is the swimming pool is in front of. In front of แปลว่า ด้านอะไรครับนักเรียน in front of ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้านะ เขาบอกว่า the swimming pool is in front of the bank ก็คืออันนี้คือ the bank swimming pool อยู่ด้านหน้า the bank ถูกไหมครับ Is it true or false? True or false? T or F นะครับ ถ้านักเรียนคิดว่า T นักเรียนก็ใส่ T แต่ถ้านักเรียนอ๋อไม่ใช่ครูบาสมันต้องใส่ F นะ มันผิดอ่ะ มันไม่ถูกอ่ะ เราก็ใส่ F แต่ถ้ามันถูก เราก็ลบใหม่ ใส่อะไรครับ ใส่ T Very easy, just a piece of cake. Easy, easy. Next, number three. The bank here is behind. The bank is behind the hospital. Behind this word, what does it mean, guys? This word is ด้านหลังครับ แปลว่าด้านหลัง ธนาคารอยู่ ธนาคารอยู่ด้านหลัง the hospital ธนาคารอยู่ด้านหลัง the hospital ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้ใส่ T ถ้าไม่ใช่ให้ใส่ F. Write down T or F. True or false? Number four. The shop is next to the zoo. The shop is next to the zoo. เขาบอกว่าร้านค้าเนี่ยนะครับ the shop เนี่ย next to แปลว่าติดกัน ติดกันหรือติดกับนั่นเองนะครับ ติดกับอะไรครับ สวนสัตว์นั่นเอง ดูสิครับ ใช้ได้ไหม ถ้าใช่ ถ้าเป็นความจริง write T ถ้าไม่ใช่ ถ้าผิด write F ให้เขียน F ต่อไปครับ Number 5 เขาบอกว่า the shop is in front of the hospital. The shop ก็คือตัวนี้ครับ ร้านค้า is in front of you อยู่ด้านหน้า The shop ก็คือร้านค้าอยู่ด้านหน้า the hospital นะ ใช่ไหมครับเนี่ย มันอยู่อะไรกันครับ จริงๆคำนี้คือ near ต้องเป็นอยู่ใกล้นะครับ เพราะว่าถ้าชิดมากกว่านี้ ถ้าติดขยับเข้ามาใกล้กันกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 4 แบบนี้ต้องใช้คำว่า next to แต่ข้อที่ 5 แบบนี้แค่ใกล้กันนะครับ ไม่ถือว่าติดกัน ไม่ถือว่าติดกับนะ ยังใช้คำว่า near เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่า The shop is in front of the hospital เป็นเรื่องจริงไหมครับ ไม่เลยนะ นักเรียนก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ Alright, next, the last page on page number 37 นะครับ หน้าสุดท้ายในหน้าที่ 37 นั่นเอง เขาบอกว่าอย่างไรมาดูกัน Read and draw a town นะครับ เขาให้เราอ่านจากนั้นวาดรูปเมืองของเรา ดูซิเมืองของแต่ละคนจะออกมาเป็นในลักษณะอย่างไร วาดภาพระบายสีให้สวยๆนะครับ decorate ด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยนะ เมืองนักเรียนจะมีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ นักเรียนก็วาดเลย อาจจะแบบวาดสถานที่มาก่อน อาจจะวาดสถานที่มาก่อนนะครับนะอาจจะว่านักเรียนวาดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ภาพเนี่ย Bank Hospital นะ ตรงนี้ครูบาก็ให้มีนี่หน่อยวาดให้สวยก่อนครูนะครับลงสีครับ ลงสีแดงเพราะเป็น hospital ตรงนี้เป็น hospital นะ โอเค แล้วก็อาจจะมีถนนนะครับ นี่นะ โอเค ประมาณนี้เราวาดอย่างไรล่ะวาดอย่างไร มาดูข้างล่างครับ เขาบอกให้เราเนี่ยวาด a town นะครับ draw a town คือวาดเมือง เมืองของเรานะครับ โดยให้ตำแหน่งของแต่ละสถานที่อยู่ดังนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยให้ตำแหน่งของสถานที่อยู่ดังนี้ตามคำอธิบายต่อไปนี้นะครับ อธิบายว่าอย่างไรครับ ทั้งหมดมีอยู่ 5 คำอธิบายที่เขากำหนดไว้ ดูซิว่าใครจะวาดถูกนะครับ มาดูครับ อันแรกนะครับ number one เขาบอกว่า draw the bank in front of the hospital ก็คือให้ draw draw ตัวนี้ก็แปลว่าวาดให้วาดธนาคาร in front of นะครับคำนี้ครับ แปลว่าอยู่ด้านหน้านะครับนักเรียน ให้วาดธนาคารอยู่ด้านหน้า the hospital โรงพยาบาล นี่ ให้วาดธนาคารอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลแสดงว่า ธนาคารต้องลบและครูบาสต้องลบและโอ้เมื่อกี้วาดไม่ได้ดูเลยครูบาสก็ต้องวาดขยับไปนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต่อไปเป็นอะไรครับ เขาให้วาด the bank เป็นธนาคาร ธนาคารต้องอยู่ด้านหน้างั้นก็นี่เลยธนาคารตั้งเลยใหญ่มากเลยธนาคารนะครับนี่ธนาคารวาดอย่างไรมีตาอะไรครับเนี่ยธนาคารมีสัญลักษณ์เงินดอลลาร์อยู่นะครับนักเรียนอยู่ด้านหน้าธนาคารฟืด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 นี่สมมตินะนักเรียนวาดให้สวยกว่าครูนะครับ แล้วก็ลงสีนะนี่ the bank ครับ อันนี้เป็น the bank อันนี้เป็น the hospital the bank the bank in front of the hospital ก็คือธนาคารอยู่ด้านหน้า the hospital ถูกไหมครับ ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ ลูกศรไม่ต้องใส่คำศัพท์ไม่ต้องใส่ในนี้นะครับ แค่วาดภาพระบายสีตามคำสั่งในเมืองนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ number one เขาบอกว่า draw the bank in front of the hospital ก็คือให้วาดธนาคารอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลนะ number two draw the swimming pool behind the zoo นะครับ ให้วาดนะครับ วาดอะไรครับนักเรียน วาด the swimming pool สระว่ายน้ำนั่นเอง behind ครับครูบัตไปตำแหน่งให้ behind อยู่ด้านอะไรครับ อยู่ด้านหลัง the zoo ก็คือสวนสัตว์นั่นเองนะครับ ใครไม่ทันกดย้อนกลับเลยนะครับ number three draw the shop draw the shop next to the bank อุ้ยเมื่อกี้เราวาด the bank ไปแล้วนี่ เขาบอกว่าให้มี the shop next to the bank ให้มีร้านสะดวกซื้ออยู่ next to next to แปลว่าอะไรครับ ติดกันนะครับ ติดกัน กับ หรือถัดไปนะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าติดกันเลยนะครับ มากกว่าคำว่า near ที่แปลว่าใกล้ แต่อันนี้คือ next to ความหมายคือติดกันกับหรือถัดไปเลย อยู่ตึกถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ ต่อไปครับ number four ใครไม่ทันนักเรียนก็กลับมาฟังใหม่ Number four draw the supermarket วาดร้านสะดวกซื้อ next to นี่นะครับ ติดกันติดกันกับ the hospital. Again, please, one more time for number four. Draw the supermarket ให้วาดร้านสะดวกซื้อ next to the hospital ถัดจากหรือติดกันกับโรงพยาบาลนะ Number four and the last one for today is number five. เขาบอก draw yourself ให้วาด yourself your แปลว่าของคุณนะครับ self แปลว่าตัวตัวตัวตนนะครับ ให้วาดตัวตนของคุณเนี่ยนะครับ draw yourself in front of เอ๊ะคำนี้แปลว่าอะไร the zoo ให้วาดตัวตนของคุณให้มันอยู่แบบ in front of ครับคำนี้ครูบาสไม่บอกแล้วรอบนี้นะครับ ให้นักเรียนไปหามาเองเลยว่าให้เราวาดตัวตนเนี่ยอยู่เป็นลักษณะอย่างไรกับ the zoo กับสวนสัตว์นะครับ ต้องให้วาดตัวเองให้วาดตัวเราเป็นลักษณะอย่างไรก็ได้นะครับ ให้อยู่ด้านหน้า หรือให้อยู่ด้านหลัง หรือให้อยู่ next to ติดกัน หรือให้อยู่ใกล้กันนะครับ หรือให้อยู่ระหว่าง หรือให้อยู่ตรงข้ามนะครับ นักเรียนจัดมาครับคำสั่งให้วาดภาพมีอยู่ 5 ข้อ วาดออกมาเป็นภาพตรงนี้นะครับ แล้วถ่ายส่งครูนะ สรุปวันนี้ครับ Your work is on page 34, 35, 36 and 37 นะ ทั้งหมดกี่หน้าครับ 34 5 6 7 4 หน้านักเรียนนะครับ on your workbook นะครับ ในแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนนะ ไม่ใช่ในหนังสือนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแบบฝึกหัดนั่นเอง โอเค ก็ใครทำแล้วนะครับครูบาสรอชมภาพอยู่นะครับ ตื่นเต้นมากเลยว่านักเรียนจะวาดถูกไหมนะครับ โอเค And this week I have to say you goodbye, everyone, and let's see me on next episode. เจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย.